สวัสดีครับมาดูเจ้าพ่อปากแดงกันเนาะเจ้าพ่อปากแดง งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับ วันที่หนึ่งสิงหาหนึ่งสิงหา ถ้า แอดซื้อเป็นเล่มแอดซื้อเป็นเล่มมาเนาะ เป็นเล่มดูเลย ตรงนี้เข้านะครับที่ เจ้าพ่อปากแดง หนังสือ คลองความแม่น พยายามเอามาเป็นอมตะนะ เอสซื้อดูนะ งวดที่แล้วเข้านะครับเข้าสี่นะ วันนี้ให้มา สองสามเก้าด้วย สองสามเก้าไอ้นี่สามหกเก้าด้วย ข้างหลังหน่อยข้างหลัง เป็นที่ ทำยังไงเอายังไง ทีละสองก็ได้ เดี๋ยวนะ ขึ้นสักหน่อย เพื่อมันจะได้เป็น ดีเลย นะ แต่ที่รอแคปหน้าจอไปนะครับ จะพบปากแดงงวดที่แล้ว เจ้าพ่อปากแดงงวดที่แล้วตรงนี้ไม่เข้านะครับทุกคน งวดที่แล้ว มันออก สามสองสี่นะ สองหก นะครับ ไม่เข้านะ มีสี่เนี่ยไม่มีสองเลย โอเคนะ นี่งวดนี้ ท้ายที่สุดก็ไม่เข้านะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับ และที่เข้าก็มี แม่ตะเคียนนะ แม่ตะเคียนเนี่ย ตรงนี้นะที่แล้ว ข้างบนข้างล่างเข้านะครับตรงนี้ ตัวโน้ตพยากรณ์เลข เลขเด่นของเข้าทุกงวดนะครับ เด่นบนเด่นล่าง เลขเด่นตรงนี้เข้าดีนะครับทุกคน ตรงนี้แต่วันนี้ ที่แล้วเข้าสองหกแล้วก็สี่สองนะครับ จับคู่เน้นหก งวดนี้หก หกเจ็ด กับหกหนึ่งเนาะ งวดที่แล้วเน้นสี่สองสี่เก้า อันนี้เน้นไปที่หกนะ หมอพรเทพงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ วิปฏิหารไม่เข้าหรอกครับให้ที่เดียวให้เด่น เลขเด่นเข้าเข้าเลขสี่นะให้เด่นสี่มา อีกหน่วยไม่เข้า คิวใบไม้งวดที่แล้วหลุดนะครับมหาแดงเข้านะครับเลขเด่นนะ แจ๋วเนี่ยแจ๋วเนี่ยน่าติดตามนะทุกคน เข้าทุกงวดนะ ชิ้นของหลอดงวดที่แล้วเข้านะครับเข้า สี่สองนะครับตรงนี้นะ ชิ้นของหลอด เข้าสี่สอง แจ๋วเนี่ยเข้านะเลขเด่นเข้าทุกงวด อาจารย์สิบสำนักงวดที่แล้วเข้าสี่สองนะครับ ทำนายงวดที่แล้วทำนายให้มา เข้าเสียเข้าสี่นะไม่รู้ ภูผาทองงวดที่แล้วเข้าสองนะครับเข้าเลขเด่นทั้งบนและล่างนะจับคู่ไม่เข้านะครับ รวมญาติเข้า รวมญาติเด่น เข้าสี่สอง เอกราช เอกราชหลุดนะครับนครศรีก็หลุด หนุ่มเพชรงวดที่แล้ววิ่งล่างสี่นะครับ จับคู่มีสี่สองไปบนนะครับ เจ้าพ่อนกกระจิบ งวดที่แล้ว เก้าสองสี่นะให้ล่างไปเป็นบนด้วย เลขเลขบนเขาเข้าอยู่นะ เลขล่างก็เข้านะ โอเคนะ ตะแปะงวดที่แล้วหลุดนะครับตะแปะ ไม่มีหกสองเนาะ ไม่มีสี่สอง อาจารย์พิชิต อาจารย์พิชิตเข้านะครับ ตัวนี้เข้านะ อันนี้จับคู่ อาจารย์พิชิตเข้าอาจารย์ตะแปะไม่เข้านะ เมื่อตำรางวดที่แล้วนะให้ล่างไปบนนะครับทุกคน ให้สี่สองมานะ แคปหน้าจอได้หรือยังใครตามตรงไหนก็แคปหน้าจอไปนะ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบเพียงแค่นี้เด้อ เจอกันคลิปต่อไปนะ โอเคนะครับ เจอกันคลิปต่อไปเลย สวัสดีครับ